ประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนชาวไทยทุกหมู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหล่า
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
โดยเฉพาะประชาชนชาวบ้านหมากแข้งนะครับ ซึ่ง
พิราบคาบข่าวในวันนี้นะคะแป้งกับพี่ยีนพาคุณผู้ชมลงพื้นที่อุทยานเทิดพระเกียรติ
ใน อดีตที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบ
ค่ะ
บ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะเพื่อมาติดตามอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของกองทัพบกนะคะ
ศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั้น ท่านเคยเสด็จพระ
ที่ชื่อว่ากิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคม
ดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
สยามบรมราชกุมารี นะครับเสด็จพระราชดำเนินบ้านหมากแข้งแห่งนี้
เก้าสิบ พรรษา สิบสองสิงหาคม
ที่เรายังจะมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ว่ากันแล้วก็ไปดูกิจกรรมในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
นะครับ ทรง
ไปกันเลยค่ะ
พระราชทานกำเนิดพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเรื่องของการปลูกป่าในใจคนนั้น
โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะท่านพลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะเสนาธิการทหารบกได้ให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ค่ะ
มาใช้ในวันนี้นะครับโดยพระองค์ท่านทรง
โดยงานวันนี้เป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือของทุกส่วนราชการได้แก่กรมป่าไม้องค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใหญ่บ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายกองทัพภาคที่สองและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายทุกท่านเลยค่ะ
แนวความคิดว่าการที่เราจะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์นั้น ต้องเริ่มจากการปลูกป่าในใจคนก่อน หากคนมีจิตสำนึกที่จะรักษาป่า มีจิตสำนึกที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่
ซึ่งกิจกรรมนะคะพี่ยีนก็ประกอบไปด้วยการ
ค่ะ
คนเหล่านั้นก็จะร่วมไม้ร่วมมือกัน
ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่อุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งแห่งนี้และที่วัดป่าบ้านก้างปลาค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมที่
ท่านผู้ชมคะซึ่งต้นไม้ที่จะทำการปลูกในวันนี้นะคะได้แก่ต้นพญาเสือโคร่งนะคะต้นยางนาต้นรวงผึ้งจำนวนพื้นที่ละห้าไร่ค่ะโดยจะปลูกตลอดสองข้างทางนะคะของพื้นที่อุทยานบ้านหมากแข้งและพื้นที่วัดป่าบ้านก้างปลาค่ะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะปลูกต่อเนื่องไปจนกว่าจะครบจำนวน สองหมื่น ต้นค่ะโดยชาวบ้านในอำเภอด่านซ้ายนะคะจะร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นไม้ตามเทศกาลและวันสำคัญต่างๆตลอดสองข้างทางรวมถึงการดูแลรักษาต้นไม้ที่ทำการปลูกแล้วให้เจริญเติบโตเป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อเพิ่มพูนความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ
ถือเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเลยนะคะพี่ยีน
ค่ะ น้องแป้งคะนอกเหนือจากกิจกรรมในวันนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เรายังมีกิจกรรมอื่นๆค่ะโดยการมอบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะแก่โรงเรียนด่านซ้ายและก็โรงเรียนอนุบาลด่านซ้ายค่ะซึ่งประกอบไปด้วยจักรยานโครงการสานฝันปันสุขนะคะจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคันค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งจักรยานนี้นะคะพี่ยีนได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิไทยอาสาป้องกันชาติหรือทสปช.จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะรวมทั้งนะคะยังได้มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาอีกจำนวนหนึ่งร้อยชุดและทุนการศึกษาให้กับน้องๆเด็กนักเรียนเลยค่ะพี่ยีน
ค่ะ ค่ะซึ่งเป็นการสนับสนุนทางการศึกษานะคะแล้วก็ลดภาระให้กับผู้ปกครองอีกทางหนึ่งด้วยวันนี้ก็รู้สึกชื่นใจนะคะในบรรยากาศภูเขาแล้วก็หมอกสวยๆแบบนี้ฝนพรำเล็กๆแล้วก็ภูมิใจที่ได้มอบของให้เด็กๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะปลาบปลื้มปิติกันจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ น้องแป้งคะและนี่ก็คือกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะกิจกรรมทางธรรมชาติหรือว่ากิจกรรมเพื่อน้องๆหนูๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าเรามีความสุขที่ด่านซ้ายค่ะ
ขออนุญาตให้ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ counselor นะครับที่มาจากขอนแก่นเชียงใหม่และกลุ่มทหารเด็กกลุ่มฮอปนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อินทหารของเราเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินวันนี้แป้งกับพี่อินขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดี
เดี๋ยวแต่งตัวขึ้นรถเลยนะครับเดี๋ยวมีที่หมายหนึ่งในการ ในการมอบนะครับให้กับโรงเรียนอีกนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตามไปเลยแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารที่นู่นจะเตรียมที่